น้องโมล่านะครับ นี่น้องโมล่า ตัวเมีย
เจ้าพราน
นี่ น้องโมล่าอยากกิน เอาลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อน ใครจะกินต้องลุกขึ้นก่อน ฮะ
เอาอยู่ตีนเอาไม่ขีด
กัน
น้ำลายไหลแล้ว
กันหูจัก เอา ลุกสวัสดี สวัสดี เอามาเอา
มันไม่มันไม่เคยขึ้นมา
ไปเกิดขึ้นไป
เอามาเอาเร็ว
ไป
มันไม่เคยขึ้นมาเพราะดื้อ
ไม่ขึ้นมา เพราะว่าเป็นพื้นที่ของคนนะ
เขาไม่ให้อนุญาตให้ขึ้น
เอากินสันเอา แซ่บปะ
นั่งนั่ง
เอาไปกินข้างนอก
ลงแล้วครับ ลงแล้วครับจังหวะนี้
อืมไปแล้ว
เขามาขอแค่ของกินปกติเขาไม่ขึ้นมา
กินเลยแซ่บปะ
อืม อืมเออพวกนี้ยังเสียเลยว่ะ
คุณเรียนไปใช้ละปัด
อ้าวไม่หลอกว่ะ ไม่หลอก